ดวงความรักราศีพิจิกวันที่ หนึ่ง ถึง เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราพิจารณาไพ่สามใบนะครับ ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ จะแทนในเรื่องของตัวโชคชะตา ตัวท่านนะครับ มีท่าทีอย่างไรก่อเรื่องความรักนะครับ ใบที่สองเป็นสถานการณ์ความรักในช่วงสัปดาห์นี้ ใบที่สามเป็นบทสรุป หรือหนทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็มาพิจารณากันนะครับว่าในไพ่สามใบมีดีมีเสียกันอย่างไร และวิธีแก้ปัญหาจะแก้กันอย่างไรนะครับ ชาวราศีพิจิก ไพ่ใบที่หนึ่งนะครับ Judgment นะครับ ใบที่หนึ่งนี้นะครับ บ่งถึงว่ามีการเริ่มสิ่งใหม่ๆ ได้พบปะพูดคุยกับผู้คนนะครับ หรือว่าได้ไปยังสถานที่แปลกตาที่ไม่เคยไปมาก่อนนะครับ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงต่างๆ เกิดขึ้นในชีวิตของท่านให้ดีขึ้นนะครับ ได้รับข่าวสารบางอย่างจากญาติหรือจากเพื่อนฝูงของท่านเองครับ โดยรวมแล้วนะครับ จัดเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะครับ หากมีปัญหาอะไรนะครับ ในชีวิต ก็ดีใจได้เลยว่าปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ ก็จะ คลี่คลายไปได้อย่างแน่นอนนะครับ ในเรื่องความรักเนี่ยจะหมายถึงนะครับ ท่านจะพบรัก อย่างกระทันหันนะครับ ได้พบคนที่ถูกใจแล้วก็มีโอกาสที่จะได้สานสัมพันธ์กัน แล้วก็ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะครับ หากทะเลาะกันมาก่อนก็สามารถ ปรับใจปรับความเข้าใจกัน ได้ในที่สุดนะครับ ไพ่ใบที่สองของชาวราศีพิจิกนะครับ คือไพ่สี่เหรียญนะครับ เมื่อ ได้คู่กันแล้วนะครับ ก็มีความวิตกกังวลในเรื่องของอนาคต โดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงนะครับ เรื่องของการเงินนะครับ ก็ท่านก็จะรู้สึกว่านะครับ สภาวะที่เป็นอยู่นี้ยังไม่ค่อยได้ตามที่ท่านคาดหวังนักนะครับ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นนะครับ หากท่าน มีความกังวลในเรื่องของเงินนะครับ ขอให้กังวลแต่พอดีนะครับ อย่าเครียดมากเกินไปนะครับ เพราะอาจจะมีผลต่ออารมณ์ของท่านนะครับ ทำให้ ท่านเป็นคน มีอารมณ์หงุดหงิดขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ ขอให้ใช้ความอดทนมากๆครับ สำหรับชาว ราศีพิจิกนะครับ ไพ่ใบที่สามของราศีพิจิกนะครับ ก็เป็นไพ่สองเหรียญนะครับ โดยสรุปสถานการณ์ต่างๆนะครับ ยังไม่ค่อยเคลื่อนไหวหรือเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับ เป็นช่วงที่ ต้องรักษาสมดุลต่างๆนะครับ ใน บริบทแวดล้อมนะครับ จัดการสิ่งที่มีอยู่ให้เข้าที่เข้าทางนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ ก็จะยังไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนักนะครับ คนที่ มีคนรักแล้วนะครับ ความสัมพันธ์ออกจะน่าเบื่อสักหน่อยนะครับ เคยเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าคนโสดนะครับก็ยังไม่มีความชัดเจนเกิดขึ้นนะครับ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็คงต้องใช้เวลาศึกษากันต่อไปนะครับ ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็คงจะต้องใช้โอกาสดีๆนะให้มีโอกาสอยู่ร่วมกันตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โดยรวมก็คงต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้น